โอเคครับสวัสดีเพื่อนคนในเกม ISP Hat 7นะซื้อเกมแข่งรถนะครับอ่านชื่อถูกป่ะไม่รู้ช่างมันนะ เอ๊ะมันมีที่ซื้อ Get Speed Boost อันนี้ก็เป็น เอาอันนี้ดีกว่านะครับมันดีนะครับมันดีก็จะไปเล่นในโหมดของ Normal Racing นะครับกับแมปปารีสนะครับ ปารีสนะครับปาเป็นแบน <laughs> ไม่ใช่ปารีสนั้นนะครับคนละปารีสนะไม่ต้อง คิดว่าเมื่อกี้มีแมวพูดนะครับผมไม่ได้พูดโอ้โหรถแม่งโคตรหรูเลยรถเราดิ รถ 5,000 ปีที่แล้ว <laughs> โอ้ตาม รีบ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 อ้าวอดเก็บแคสเลยอ้าวอดได้เงินอ้าวรถคนนี้แม่งคว่ำเฉย เบียดหน่อยหนึ่งที มันเลย ยังไงคิดว่าแน่เหรอฮะ อุ้ยอุ้ยมันแย่งเทอร์โบกู แย่งใช่ไหมแย่งใช่ไหม รีบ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 จ้า ปกติที่คนเล่นเกมแข่งรถนี่มันจะเป็นที่มั่วมากนะแต่ part นี้รู้สึกว่าเล่นได้ดีไปอยู่พอควรนะ โอ้ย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 เริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว เริ่มแล้วครับ ความมั่วมันเริ่มบังเกิดแล้ว เก็บ cash แล้วได้ speed boost ไปชิงนำบ๊ายบายฟิวเกตให้เดเจอปืน นี่นำที่สี่นำที่สี่ที่สี่ เย่นำพอดีเลย เฮ้ยมันนำ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้บ้านี่ต้องโดน ไอ้หมอนี่ต้องโดนนะ ไม่ได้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 ต้องโดนละ มันแย่งเทอร์โบดู ตามเราตามเราตามเรา มาเลยมาเลย อันนี้มันโค้งหักศอก อยู่ที่3นะครับรอบหนึ่งอยู่ที่3รอบหน้าเราอยู่ที่1ถ้าไม่อยู่ที่1ให้ติดตูดเลย อุ้ย เมฟมาแล้ว งงดิ ไป เอ้ยเบรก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 ถ้าเมื่อกี้มาแรงนะครับเดี๋ยวชนนะ ชนฟุตบาทตาย ไอ้นี่เอ้ยแย่งเทอร์โบตูอีกแล้ว นายยอดนักแย่งเหรอ ฮะ โอ้ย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 แรงเกินแรงเกินแรงเกิน แรงเกินแรงเกินแรงเกินแรงแรงเกินแรงเกิน รีบต่อ เฮ้ย มาทางลัดมาทางลัดแหมนเอาไม่ใช่ทางลัดนี่หว่าเฮ้ยอย่าคิดอย่าคิดต้องโดนไฟตูด โดนกระเด็นขึ้นหลังคา เทอร์โบใกล้หมดแล้วเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้เทอร์โบเพิ่มเยอะเลย เอ้ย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 เกือบแหะดิบยาว อุ้ยรถยาอย่าคิด เฉียวหน่อย
Do you have a death wish?
ทางนี้คุณเนี่ยอ๋อจำได้ทางนี้ตายเฮ้ยเรายังไม่เคยตายเลยนี่หว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตั้งแต่เริ่ม cast มานะยังรถยังไม่เคยคว่ำเลยตายได้ไงไม่ตายไม่ตายไม่ตาย โอ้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  อย่าล้มอย่าล้ม เฮ้ยโอ้โหได้เงิน ชนะแล้ว ถึงจะไม่ได้อยู่ที่หนึ่งก็เถอะ
โอเค
โอ้โหวิวอัพด้วย เราก็จะมาเล่นใน normal racing อีกครั้งหนึ่งนะแต่เราจะเปลี่ยนแมปนะเป็นแมป โตเกียวอะ แมปโตเกียวอะ แมปโตเกียวนะไม่ใช่เลย
โอ้
ไม่เอาอะไรทั้งสิ้นแล้วเปลืองเงิน Normal Racing โตเกียว ไปเลยไปเลย
Welcome to Tokyo.
นี่จะล่าสุดโตเกียว โอ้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 กดอะไรเนี่ย Hello Hello เดี๋ยวเราจะขึ้นนำให้ได้เลยครับคอยดูนะเพิ่งสตาร์ทผมจะขึ้นนำให้อยู่ที่3อ่ะ เอาอยู่ที่4เฉยเลยยังไม่อยู่ที่3ที่3แล้วนะครับเนี่ย เพิ่งเริ่มสตาร์ทอยู่ที่3แล้วเทปปะ ยังมีคนตอบช่างมัน เอ้ยอุ้ยอุ้ยผ่านผ่านผ่าน โอ้ เป็นรถนายเหมือนเราเลย ก๊อปปี้ก๊อปปี้ใช่ไหม ก๊อปปี้ ก๊อปปี้ มันไม่ตาย เจ๊ ก๊อปปี้ใช่ไหมก๊อปปี้ใช่ไหมเฮ้ยอย่า เดี๋ยวชนเสาสะพานตาย ไม่เอาไม่เอา โหยาวครับยาวยาว โอ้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 อดได้เงินเลย อึ๊บ มาหนึ่งที เก็บเทอร์โบแล้ว ไม่อยู่แล้ว ที่ผม cast เกมนี้ออกไป part แรกนะสังเกตว่าไม่ค่อยมีคนดูเลยยอดวิวมีแค่3เองทำไม
Let him pass you.
คือไม่ค่อยมีคนรู้จักเกมนี้แล้วมั้งสมัยนี้ ก็น่าจะรู้จักดิ แต่อันนี้ผมเล่นภาค7ไงตอนนี้มันไปภาค8แล้วมั้งเนี่ย ยังไม่ทันได้โหลดผ่านภาค8มาเล่น เจ โอ้ยชนหนึ่งที เฮ้ยเลยยังไม่เลยเงิน ได้1,800เฮ้ย รถอีกคันหนึ่งมันอยู่ฝั่งนู้นแซงได้ทำดี รีบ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 โอ้โหโค้งยาวโค้งยาว ตายเองเฉยเลย อ้าวตกอยู่ที่2เลย เฮ้ยไอคนเมื่อกี้มันขับเร็วมาก เร็วมากเร็วมาก กลับมา กลับมากลับมา นี่มันอยู่ข้างหน้านี่เอง ตามมาแล้วโว้ย น่าเลือด ได้ข่าวว่าขับเร็วจัดเหรอ นี่ขึ้นนำ ไปแล้วรอบที่1ผ่านไปแล้ว
Just one more lap.
เจ เข้าอุโมงค์ลอดช่อง ลอดช่องโตเกียวสิงคโปร์โรตีเฮ้ยโอ้โห บั๊กอีกรถเอ้ยอีกคันนี้มันบั๊กเมื่อกี้ขับชนเต็มๆเลย มันเก็บเงิน220ก็เอา เฮ้ยมันจะมาบล็อกทางบล็อกทาง นี่ต้องเจอบล็อกทาง โอ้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 ผิดเลนผิดเลนมันไม่เหมือนประเทศไทยครับคนญี่ปุ่นเลนที่ไปฝั่งนี้มันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แต่ประเทศไทยนี่เลนที่ไปฝั่งนี้มันจะอยู่ ก็อยู่ฝั่งซ้ายนี่หว่า ตัวมึน ช่างมันช่างมันช่างมัน แมวแมวแมวเจ โหข้างหลังบ้านเลย ตามมาทำไมกันเยอะแยะ ตามมาทำไมกันเยอะแยะ ไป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  ไป แบตหมด no ที่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ